หูของเก่าขนาดเนี้ยทำไมสีทองยังอร่ามอยู่เลย มันทำมาจากทองอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ งบหมดครับ
MuiGold สีทองเมทัลลิกระดับ Premium ให้ความสวยงามแวววาวดุจคริสตัล ใช้งานง่าย ไม่ล้าสมัย ทนแดด ทนฝน ไม่ลอกไม่ดำ ไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหน ก็คงความหรูหราได้ดังเดิม นี่แหละ ความลับของข้า
นี่แหละ ทองที่ฉันตามหา เอามานี่ มา
MuiGold สีทองเมทัลลิกระดับ Premium แวววาวดุจคริสตัล